รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท ยู ซี ไอ Media จำกัด เสนอ รายการปนัดดากำลังสอง สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ราฟรองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลา
นี่คือรายการปนัดดา
ปนัดดา
กำลังสอง
เอามะม่วงจริงๆมาทำค่ะ
ยังไม่ออก
อย่างนี้ฉันก็เหลือแต่เตรียมข้าวเหนียวไว้
เอาข้าวเหนียวมูนเอาไว้ค่ะ
ใส่เสร็จแล้วชุดดำรัดรูปเหมือนกับงูเหลือมเขมือบโอ้ยพุงเพิงออกหมดทุกส่วนเลย
ช่วง In Trend
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการปนัดดา
ปนัดดา
กำลังสอง รายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวสาระน่ารู้ให้กับคุณผู้ชมกันเป็นประจำนะคะในวันนี้ค่ะเรื่องราวดีๆมีอะไรบ้างคะคุณพี่ปนัดดา
ค่ะคุณน้องปนัดดาค่ะเราจะมีการปฏิบัติผิวนะคะ
จะดูแลผิวกันอย่างไรนะคะจริงๆแล้วนี่คือสิ่งที่สำคัญผู้หญิงและผู้ชายก็ต้องดูแลตัวเองนะคะถ้าฉะนั้นอย่ารอช้าไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
เอามะม่วงจริงๆมาทำค่ะ
ยังไม่ออก
อย่างนี้ฉันก็เหลือแต่เตรียมข้าวเหนียวไว้
เอาข้าวเหนียวมูนเอาไว้ค่ะนะคะ
ช่วง Health and Beauty
กลับเข้าสู่รายการปนัดดากำลังสองค่ะและในช่วงนี้ Health and Beauty
สำหรับเรื่องของความสวยความงามเนี่ยนะคะก็ต้องมาพร้อมกับสาวงามประจำรายการของเราค่ะน้องจุ๊บภัทราอธิราชกุลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาว่าถึงเรื่องความสวยความงามซึ่งเป็นความสวยความงามที่มาจากธรรมชาติและเป็นธรรมชาติที่ใกล้ตัวเรามากเลยค่ะคุณพี่ปนัดดาทั้งสองค่ะ
ค่ะ
คนที่จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์กับเราในวันนี้เนี่ยต้องถือได้ว่าโอ้โหเป็นสาวออร์แกนิกจริงๆนะคะขอต้อนรับนะคะคุณป๋อมณภัทรเพชรวิชิตผู้ร่วมก่อตั้งผลิตภัณฑ์อนีคาออร์แกนิกโฮมเมดสกินแคร์ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะฟังชื่อก็สวยหรูแล้วนะคะ
มาก
อนีคาออร์แกนิกโฮมเมดชื่อนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรคะ
คำว่าอนีคาเนี่ยพูดจริงว่าเป็นภาษาบาลี
ค่ะ
ซึ่งจะแปลว่าไม่มีความทุกข์ถ้าเกิดว่าคนที่คนไหนที่คิดถึงอนีคาก็จะมีความสุขทั้งภายนอกแล้วก็ภายในค่ะ
ชื่อดีมากเลยนะคะ
ใช่
แล้วทำไมถึงคิดที่จะทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติคะ
ก็เริ่มต้นที่ว่าเราเป็นคนที่ชอบผลิตภัณฑ์ที่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะคะแล้วก็เข้าครัวทำอาหารหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วทีนี้เราก็เลยคิดว่าส่วนผสมที่อยู่ในห้องครัวมาบำรุงผิวดีกว่าไม่ว่าจะเป็นเกลือเป็นน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะผลิตภัณฑ์ที่นำมาด้านหน้าเรานี่มีหลากหลายมากมีอะไรบ้างคะ
ก็หลักๆตอนนี้จะมีสบู่ สำหรับผิวกายนะคะจะเป็นสบู่มอคค่าค่ะแล้วก็สบู่สำหรับผิวหน้า
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นสบู่ยีสต์แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสครับทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายค่ะจะเป็นสครับมะขาม
อืม
ค่ะ
อืม
ฟังแล้วแปลกค่ะ สบู่ยีสต์ค่ะ
ใช่ค่ะ
สบู่ยีสต์
ทำไมถึงเลือกเอายีสต์มาทำเป็นส่วนผสมของสบู่คะ
ต้องต้องเกริ่นว่าด้วยความที่ว่าเราอยากจะได้สบู่ล้างหน้าแล้วทีนี้ก็เราก็คิดไม่ออกว่าจะเอาตัวไหนดีแล้วมีวันหนึ่งบังเอิญว่าเราเดินเข้าไปที่ร้านขนมปังอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เลยเหลือบไปเห็นขนมปังที่กำลังจะเข้าตู้อบอะค่ะ
อือฮึ
ก็เลยแบบเอ๊ะทำไมขนมปังก้อนนั้นทำไมมันมันฟูมันนุ่ม
อืม
แล้วเราก็เลยกลับมาดูว่าอ๋อส่วนผสมมันมียีสต์อยู่
ค่ะ
ตัวยีสต์เนี่ยเราก็เลยนำมาพัฒนาสูตรให้มาเป็นสบู่ล้างหน้าซึ่งตัวนี้มันจะมีประโยชน์กับผิวเราด้วย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
มันช่วยอะไรยังไงบ้างอะคะ
ช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมสภาพตรงชั้นใต้ผิวหนังค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ทำให้ผิวที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยมีความแข็งแรงมากกว่าเดิมซึ่งบางทีผิวหน้าของเราอาจจะมีความเปราะบางจากครีมนู่นครีมนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้ก็จะช่วยให้ผิวของเราแข็งแรงมากขึ้น
ก็เรียกได้ว่าพอใช้เสร็จแล้วน่าจะนุ่มฟูเหมือนขนมปัง
อืมใช่
อืม
ค่ะ
นั่นเองนะคะผ่านผิวหน้ากันไปแล้วมาถึงตัวที่เอาใจสาวๆสำหรับผิวกายกันบ้างเห็นได้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะว่าใช้แล้วผิวจะกระจ่างใสด้วย
กระจ่างใสด้วยด้วยธรรมชาติด้วยค่ะก็คือเอ่อจะเป็นอีกสบู่ตัวหนึ่งจะเป็นสบู่มอคค่า
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นสบู่สครับกาแฟนะคะผสมโกโก้เข้าไปตัวเนี้ย
ค่ะ
จะช่วยในส่วนของผิวของเราก็คือผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ
ค่ะ
ค่ะ
เช่นข้อศอกเราหรือว่าตรงข้อพับที่ดำใช่ใช่
หัวเข่าตะตุ่มอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
ค่ะก็เอามาขัดแล้วก็ฟอกไว้ที่ตัวสักประมาณ
เออ
สองถึงสาม นาที
ค่ะ
ห้าถึงเจ็ด วันเนี่ยพูดง่ายๆว่าขี้ไคลเราจะหลุดออกจากผิวเราเลย
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็จะเหมือนกับว่าผลัดเซลล์ผิวคือเอาเซลล์ผิวเก่าที่ตายออกไปแล้วก็สร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมา
แล้วเซลล์ใหม่จะแห้งไหมคะ หมายถึงว่าผิวจะแห้งไหม
ไม่แห้งค่ะ
เพราะว่าการที่บางคน สครับออกไปเขาจะกลัวแห้งเนาะ
ค่ะ
ค่ะมันจะแห้งช่วงที่ผลัดเซลล์ผิว
อืม
ค่ะ
ห้าถึงเจ็ด วันแต่ว่าหลังจากที่ผลัดไปแล้วเนี่ยจะเป็นผิวใหม่ของเราขึ้นมา
ค่ะ
อ
ค่ะ
แปลว่าเราทาครีมได้ปกติเลยตอน
ืม
ทาครีมได้ปกติเลยค่ะ
ที่เราตอนที่มันผลัดอยู่ก็ทาครีมได้อย่างนี้ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไหมคะ
คือถ้าอย่างงี้เนี่ยหมายถึงว่ากระบวนการผลิตของมันเนี่ย
ค่ะ
มันช่วยอะไรยังไงบ้าง เพราะว่าเป็น เป็นสครับพิเศษอยู่ในนี้ถูกต้องไหมคะ?
ใช่ค่ะกระบวนการผลิตของเราคือจะบอกว่าเป็นเอ่อเป็นแบบ homemade จริงๆค่ะก็คือว่าอย่างสบู่ของเราเนี่ยจะทำมาแบบไม่ได้ไม่ได้ปั๊มจากเครื่องแต่ปั๊มจากมือทีละก้อนทีละก้อนออกมาแล้วก็วัตถุดิบของเราไปเลือกเองจากไร่เลยค่ะอย่างเช่นตัวกาแฟเนี่ยเราก็จะไปคัดมาจากไร่แล้วก็คั่วทำเอง
อืม อ๋อ ค่ะ
ค่ะแล้วอย่าง
ค่ะ
แพคเกจจิ้ง ล่ะคะ
ตัวแพคเกจจิ้งอย่างอย่างสบู่มอคค่าเนี่ยค่ะเราก็จะเอาไปให้
ค่ะ
เหมือนกับเป็นแม่บ้านเป็นชุมชนของเราอะค่ะ
ค่ะ
ช่วยทำ
อ๋อ
packing
อา
เหมือนกับว่าช่วยเหลือเกื้อหนุนกัน
นะคะ
ค่ะดูน่ารักเลยนะคะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
เรียกได้ว่านี่ครบขั้นตอนครบกระบวนการทั้งหน้าทั้งตัวเลย
ค่ะ
ค่ะ
สวยได้อย่างหัวจรดปลายเท้าว่าอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมสนใจเนี่ยอยากจะไปหาซื้อได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ติดต่อเข้ามาที่เพจ Anika Thailand ของเราได้เลย หรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก เก้า สี่ เก้า หก สอง เก้า ค่ะ
อืมนะคะ
อืม
ก็ถึงว่ามีผลิตภัณฑ์ออกมาหลายๆตัวแบบนี้แต่ที่สำคัญเนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวต่อไป
ค่ะ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าแปลกมาก
ค่ะ
ที่กำลังจะออกที่กำลังจะ
อืม
launch ออกมาเป็นเป็นสครับ
ใช่ค่ะจะเป็นจะเป็นสครับแล้วก็โลชั่นค่ะ ตัวนี้ก็ทำมาจากธรรมชาติจริงๆ ซึ่งโลชั่นจะเป็นโลชั่นมะม่วง ตัวนี้เอามะม่วงจริงๆมาทำ
ค่ะ โอ
อืม
้
ค่ะ ผิว
ยังไม่ออกมา
อย่างงี้ฉันก็เหลือแต่เตรียมข้าวเหนียวไว้
ใช่อันนี้อยู่ในขั้นตอน
ไว้เอาข้าวเหนียวมูนเอาไว้ค่ะ
อา ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เธอเป็นคนที่สนุกกับการเห็นของในครัวเรือนนะคะเห็นของในครัวเรือนแล้วก็มาทำเพื่อสร้างความสวยความงามให้กับคุณผู้หญิงนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ปกติก็คือเราขายตอนออนไลน์
จะมีช่องทางการจัดจำหน่ายคือ สอง ช่องทางนะคะ เป็นทางเพจโดยตรง แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
อืม ค่ะ
นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยคุณป๋อมเองเนี่ยไม่ได้มาแค่แนะนำผลิตภัณฑ์แต่ยังมีผลิตภัณฑ์มาให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ร่วมสนุกกันด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คะถึงสิบรางวัลด้วยกัน
ค่ะ โอ้โฮค่ะ
วันนี้คำตอบง่ายมากและคำถามเนี่ยมันอยู่ในรายการอยู่ในเนื้อรายการของเรานะคะ
ค่ะ
คำถามมีอยู่ว่าวันนี้สครับที่นำมาในรายการของเราสครับอะไรที่สามารถรับประทานได้
อื
นี่
ม
ไม่ยากนะคะเรามีช้อยส์ให้นะคะข้อหนึ่งคือสครับมะขามข้อสองคือสครับมะม่วงย้ำนะคะว่าอยู่ในรายการของเรานะคะสิบคำถามสามารถโทรได้ที่เบอร์ศูนย์
ค่ะ
เก้า สี่ หก เก้า สี่ เก้า หก สอง เก้าค่ะ
นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยเนาะสำหรับสาวสวยของเราท่านนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะขอบคุณคุณป๋อมณภัทรเพชรวิชิตผู้ร่วมก่อตั้งผลิตภัณฑ์อนิคาออร์แกนิกโฮมเมดสกินแคร์มากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ช่วงหน้านะคะ เรายังมีเรื่องของความสวยความงาม พร้อมกับมีของรางวัลมาแจกคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยค่ะ แต่จะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
ว่าชุดดำจะอำพรางหุ่น
ค่ะ
กลายเป็นว่าใส่เสร็จแล้วชุดดำรัดรูปเหมือนกับงูเหลือมเขมือบ โอ้ยพุงเพิงออกหมดทุกส่วนเลยนะคะ
โอ้ยแกพูดเห็นภาพ
ช่วง Trick and Tips
กลับเข้าสู่รายการปนัดดากำลังสองค่ะ
สำหรับช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่เรียกได้ว่าสาวๆทุกคนต้องใส่ใจเรื่องของรูปร่างค่ะดิฉันเองก็กลุ้มมานานแล้วฟังจากเสียงนะคะดังนั้นจะดูแลรูปร่างได้อย่างไรนะคะเราก็จะมีพิธีกรประจำรายการของเรามาร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญค่ะ
สิ่งดีๆที่จุ๊บจะนำมาบอกเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันในรายการปนัดดากำลังสองของเรานะคะก็คือเคล็ดลับของการบล็อกหุ่นสวยนั่นเอง ซึ่งเคล็ดลับอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเคล็ดลับของดาราดังอย่างเช่นคุณวุ้นเส้นนะคะก็เห็นได้ว่าหุ่นเธอนี่เสียสับมากด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินานาชนิดเลยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะต้องขอต้อนรับคุณนุกศิวาพรโกสาวันผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ The Secret Plus ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ค่
สวัสดีค่
ะ
ะ
ะ ค่ะ
เห็นหุ่นแบบนี้สวยแบบนี้แล้วก็ดูเพรียวบางอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาอะไรด้วยเหรอด้วยเหรอ
ปัญหาหนักมากค่ะนะคะ ด้วยอายุที่เราแบบเยอะขึ้น แล้วก็ปกติเนี่ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กตลอดเลย
อ่า
นุกเองมีไอดอลอยู่คนหนึ่งก็คือคุณวุ้นเส้นนั่นเองค่ะ
ค่ะ
จะบอกว่าคุณวุ้นเส้นนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคสเหมือนกับนุกเลยผู้หญิงตัวเล็กแต่ว่าเขาอวบจะนึกถึงเมื่อก่อนเขาอวบนะคะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ปัจจุบันเธอเลยบอกว่าฝากรูปสวยๆแซ่บๆมาให้ดูค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
รูปหุ่นสวยหุ่นแซ่บแบบนี้มัดใจคุณชาคริตอยู่หมัด แล้วยังไม่พอค่ะ
ค่ะ
เธอใช้โปรแกรม สาม เดือนนะคะ ลงไปที่ สิบสอง กิโล
ค่ะ
นุกเองนะคะต้องบอกนะคะว่าเราเนี่ยเคสใกล้เคียงกัน เป็นผู้หญิงตัวเล็ก แล้วก็พอเราอ้วนปุ๊บเนี่ยมันออกทุกส่วนเลย
ค่ะ
คิดว่าชุดดำจะอำพรางหุ่น
ค่ะ
กลายเป็นว่าใส่เสร็จแล้วชุดดำรัดรูปเหมือนกับงูเหลือมเขมือบ โอ
อื้
ย
ม
พุงเพิงออกหมดทุกส่วนเลย
โอ้
ค่ะ
นะคะ
ยแกพูดเห็นภาพเลยนะเนี่ย
ค่ะนะคะคือมันตันมันอ้วนตัวเราเองจริงๆไม่รู้ตัวหรอกค่ะพี่บุ๋มขา
เออ ค่ะ
ค่ะ
คนที่เตือนเราก็คือคนใกล้ตัวแฟนนุกบอกเลยนะคะว่าเธอขอร้องเถอะนะไม่งั้นน่ะอย่าไปกินข้าวด้วยกันเลยเพราะเพื่อนฉันถามว่าเอาช้างมาด้วยเหรอโอ้
ว้ายแรง
ย
ฟังเสียขนาด
ณ
แรง
นี้เนี่ย
ตอน
มาก
โอ้โฮ
นั้นนะคะเราคิดในใจว่าว่าฉันอ้วนใช่ไหมเอาเป็นว่าอดข้าวประท้วงค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อดข้าวปุ๊บนะคะมันคือโยโย่เอฟเฟกต์อย่างหนึ่งยิ่งอดยิ่งหิวยิ่งกินเยอะกว่าเดิมเพราะว่าคนอ้วนเนี่ยเราอดปุ๊บเนี่ยน้ำย่อยมันจะออกมา
ค่ะ
หลังๆมาค่ะหนูอดไม่อยู่น้ำหนักมันขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ
ค่ะ
อดเสร็จแล้วนะคะก็กินให้เยอะก็ล้วงคออาเจียนออกมา
อุ๊ยอันนี้อันตรายมาก
หนูบอกเลยนะคะว่าน้ำหนักลงแค่สองกิโลแต่ตอนนี้ผลเสียตลอดชีวิตคือเสียงแหบถาวร
ค่ะ
จากกดที่ท้องนะคะมาที่คอเราขย้อนออกมาหลังๆมาเป็นกรดไหลย้อนหมอบอกเลยว่าถ้าไม่หยุดทำค่ะกรดจะกัดคอจนเราเป็นโรคมะเร็งกล่องเสียงได้
อืม
โอ้โฮ
อันตรายมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
เลยหยุดทำค่ะนะคะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังไม่อยากจะหยุดผอมอยากจะผอมอยู่ดีนะคะ
อืม ค่ะ
ไปกินยาระบายนุกเชื่อว่าพี่ๆหลายคนในที่นี้อาจจะเคยกินบ้าง
ดิฉันเคยเออ
เชยใช่ไหมคะ กลางคืนกินปุ๊บตื่นเช้ามาถ่ายถ่ายเสร็จแล้วเอ้ยหน้าท้องฉันแบนราบ
โอ้รู้สึกดี
ใช่ฉันรู้สึกโล่งแล้วกลายเป็นว่าเราจำเป็นต้องกินมันทุกวันเพราะเสพติดยาระบายแบบไม่รู้ตัว
เออ ค่ะ
อืม
จนกระทั่งที่ว่านะคะปริมาณต้องเพิ่มขึ้นเคยกินเยอะสุดเนี่ยสิบเม็ดก่อนนอน
โอ้โฮ
มันถ่ายไม่ออกไงคะแล้วก็กินติดต่อกันแบบนี้ห้าวันก็ไม่ถ่าย
โอ้โฮ ค่ะ
ท้องก็ป่องทุกอย่างระบบเผาผลาญเสียมีกินปากกินตัวจนต้องใช้ยาสวนอย่างเดียวแล้วตอนนี้
อืม
อืม
คิดในใจว่าโอ้โหเราทำยังไงดีเนี่ยอยากผอมแต่ว่าการอยากผอมของเราเนี่ยมันทำร้ายตัวเราเอง
ค่ะ
ค่ะ
จนมีโอกาสวันหนึ่งนะคะเห็นคุณวุ้นเส้นทั้ง follow ไอ จี เขาอยู่ค่ะคำตอบคือค่ะตัวนี้นะคะเข้ามาจากธรรมชาติหมดเลยค่ะตัวแรกเลยนะคะจะมีพวกพรีไบโอติกจากรากผักชิคอรี่ค่ะแล้วมีพวกส้มแขกในการบล็อกด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มี psyllium seed husk ช่วย burn ค่ะแล้วก็มีคอลลาเจนด้วยนะคะให้คุณผอม firm แล้วก็เพรียว
ไม่เหี่ยว
ไม่เหี่ยวใช่แล้วนุกบอกเลยว่านุกตัดสินใจลองกินโปรแกรมนี้คือสามเดือนติดต่อกันนะคะน้ำหนักจากหกสิบกลับมาลงเหลือสี่สิบสองแบบถาวรที่สำคัญนะคะยังมีอีกหลายคนที่ใช้ค่ะนะคะจะเป็นคุณแม่หลังคลอดอุ้มกรรมพันธุ์นะคะหรือว่าหลายๆคนที่ใช้เหมือนกันค่ะ
เออ ค่ะ
ต้นแขนนะคะที่เคยใหญ่หนา
ไหนดูซิวัดสิคะ
ณตอนนั้นแฟนนุกบอกว่าต้นแขนเนี่ยนะคะเท่ากับขาเขาสิบห้านิ้วตอนนี้
อืม
เวลานี้คุณลองดูนะคะ
อื้อฮือ
สิบห้านิ้วเปลี่ยนไซส์เป็นแปดนิ้วแล้วเออนะคะแฟนบอกว่าโอเคแล้วนะช่วยรักษาหุ่นแบบนี้ตลอดไปนะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
นุกพูดเลยนะคะว่าหลายๆคนวันนี้อยากจะเป็นแบบนุกมั่งนะคะอยากเป็นแบบคุณวุ้นเส้นมั่งมือถือหยิบมาก่อนเลยค่ะเฉพาะผู้โชคดีวันนี้ถ้าคุณโทรติดโทรทันที่สองหมายเลขด้านล่างนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่าศูนย์
ค่ะ
สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า เก้าค่ะนะคะยี่สิบห้าคนนี้คุณมีโอกาสใช้โปรแกรมสามเดือนแบบคุณวุ้นเส้นค่ะหนึ่งกระปุกทานได้หนึ่งเดือนราคาคือเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณโทรติดก่อนค่ะยี่สิบห้าคนแรกแล้วบอกว่าขอโปรแกรมคุณวุ้นเส้นค่ะโปรแกรมนี้สามเดือนค่ะราคารวมก็เกือบ สามพัน บาท
ค่ะ
ถ้าคุณโทรติดนะคะจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทรับโปรแกรมนี้ไปเลยค่ะ
อ๋ออืม
แล้วยังไม่พอนะคะสำหรับ ยี่สิบห้า ผู้โชคดีนี้นะคะคุณยังได้รับของแถมสุดพิเศษเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นสร้อยจากอียิปต์สร้อย Eye of Horus นะคะมูลค่าอีก สองพันสี่ร้อย บาทเซตนี้นะคะสี่ชิ้นราคารวมกันคือ ห้าพันสี่ร้อย บาทแต่ว่า
ดิฉันอยากได้สร้อยละเออ
อยากได้สร้อยนะแต่ว่าตอนนี้นะคะรีบกดโทรออกให้ติดเลยค่ะที่เบอร์หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า
ถูกถูกถูก
ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 นะคะแล้วบอกว่าขอเคล็ดลับคุณวุ้นเส้นถ้าคุณเป็นหนึ่งในผู้โชคดียี่สิบห้าคนค่ะก็เซตนี้เอาไปเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วนุกมีความปลอดภัยมามอบให้
อืม
ว้าว
ที่สำคัญคือมีทั้งอย.รับรอง
เออ
ค่ะ
ฮาลาลแล้วก็ด้านหน้าค่ะมีรางวัลนะคะ Thailand Trust Mark ของกระทรวงพาณิชย์มอบให้กับโรงงานของวอลีน่าด้วยว่าปลอดภัยมั่นใจได้เลยนะคะในเรื่องของความปลอดภัยตรงนี้ค่ะ
ค่ะเยี่ยมมากๆเลยค่ะนะคะวันนี้นะคะรายการปนัดดากำลังสองของเราต้องขอขอบคุณคุณนุกศิวพรมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่นำเคล็ดลับดีๆมาบอกเรานะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยังไงก็ต้องรีบโทรกันเข้าไป
ต้องรีบโทร
ค่ะ
นะคะไม่งั้น
เลย
ถูกไหม
สร้อยหมดค่ะ <laughs> สำหรับใครที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับความสวยความงามสนใจเรื่องอะไรนะคะก็สามารถ
ค่ะ
Facebook มาพูดคุยกับทางรายการของเราได้นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรค่ะจากร้านลาลิต้าค่ะ
นิตยสาร The Rich อ่านแล้วรวย
UCI Corporation ตัวแทนจำหน่ายวิทยุสื่อสารโมโตโรล่า
ผลิตภัณฑ์ความงามราฟองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลา
UCI Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิทัลนะคะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของรายการปนัดดากำลังสองค่ะและก่อนที่จะจากกันไปนะคะเราก็มีสกู๊ปดีๆมาฝากให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะและอย่าลืมค่ะกลับมาพบกับรายการปนัดดากำลังสองได้ใหม่ทุกๆวันศุกร์นะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาตรงทางททบห้าแห่งนี้ค่ะวันนี้เราทุกคนขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว้าว
ศูนย์เยาวชนเตชวนิช เขตบางซื่อ กรุงเทพมหานคร เปิดดำเนินการตามยุทธศาสตร์เร่งรัด ส่งเสริมคุณภาพชีวิตเด็ก เยาวชน และประชาชน เพื่อให้กรุงเทพมหานคร เป็นมหานครที่สมบูรณ์แบบในทุกๆด้าน โดยมีกิจกรรมเด่น คือลีลาศเด็ก และลีลาศผู้ใหญ่ สอนทั้งหลักสูตร standard เช่น จังหวะวอลซ์ แทงโก้ ควิกสเต็ป และหลักสูตรละติน ในจังหวะแซมบ้า ชาชาชา รุมบ้า ซึ่งได้ส่งเข้าแข่งขันในรายการกีฬาศูนย์เยาวชนกรุงเทพ ได้รางวัลทั้งเหรียญทอง เงิน และทองแดงในหลายรุ่น กีฬาวอลเลย์บอล มีหนึ่งในครูผู้สอนจบด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาจากสถาบันการพละศึกษา สนามมาตรฐานแข่ง กว้าง เก้า เมตร ยาว สิบแปด เมตร พื้นเป็นยางสังเคราะห์ ลดแรงกระแทก ป้องกันการบาดเจ็บของนักกีฬา ปัจจุบันรวบรวมสมาชิกได้กว่า สองร้อย คน และประเดิมการแข่งขันนัดกระชับมิตรกับห้องสมุดเพื่อการเรียนรู้อุรุพงษ์ได้รางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศมาครอง รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
สำหรับช่วงท้ายรายการเราก็มีสาระดีๆเรื่องของความสวยความงามมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะสำหรับตอนนี้ธุรกิจเรื่องของความงามเนี่ยนะคะโดยเฉพาะธุรกิจทางออนไลน์กำลังเป็นที่นิยมมากเลยล่ะค่ะและสำหรับในวันนี้ก็จะมีอีกหนึ่งไอเดียนะคะที่จะมาแนะนำคุณผู้ชมกันนะคะว่าธุรกิจด้านความสวยความงามเขาทำกันอย่างไรนะคะกับสาวสวยของเราที่จะมาพูดคุยกับเราค่ะคุณณัฐธิดาจันสุดเจ้าของแบรนด์ Snowy Pink ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แหมหน้าตาสวยจริงๆด้วยเหมาะกับชื่อเลย
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
Snowy Pink จุดเริ่มต้นของแบรนด์
ค่ะ
Snowy Pink มาจากไหนคะ
จุดเริ่มต้นนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้เชอรี่ก็เป็น อ่า เอ็ม ซี พิธีกรนะคะ แล้วก็มันจะ
ค่ะ
มันจะมีคนติดตามเยอะ พอมีคนติดตามเยอะ
อืม
แล้วก็มีคนนู้นคนนี้มาถามว่า เอ๊ะ เราใช้อะไร มีความเปลี่ยนแปลง
อืม
พอเห็นเรา เรามีความเปลี่ยนแปลง เขาก็อยาก อยากใช้ด้วย เราก็คิดว่า เอ๊ะ ต้องหาอะไรทำสักอย่างหนึ่งแล้วค่ะที่
ค่ะ
ที่ ที่สร้างรายได้ให้กับเรา ก็เลยหาแบบว่าข้อมูล
อืม
แล้วก็ทดลองใช้เองค่ะ
โอ้ถ้าเช่นนั้นนะคะนี่ก็คือจุดเริ่มต้นนั่นเองแล้วผลิตที่ทำเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่ทำนี่มีอะไรบ้างคะ
ผลิตภัณฑ์ที่ทำตัวแรกก็จะเป็นนี่แหละค่ะ สบู่ตัวสี สีชมพูนะคะ ก็คือ
ค่ะ
Premium Whitening Soap นะคะ แล้วก็ตัวต่อมาสบู่ อ่า กล่อง กล่องสีเหลืองอะค่ะ จะเป็น
ค่ะ
สบู่มะม่วง ตัวนี้ก็คือทางแบรนด์ก็จะจดสูตรลิขสิทธิ์นะคะ
อื ม
กับทางโรงงานเลย หนูก็จะคิดสูตรเอง
ค่ะ
แล้วก็จะมีครีมทาหน้า มีครีมทาผิว วิปครีม มีกันแดดหน้า แล้วก็กันแดดผิวค่ะ
สรรพคุณล่ะคะ
สรรพคุณ
มีหลากหลายอย่างมากเลย สรรพคุณมีอะไรบ้าง
ก็หลักๆเนี่ยนะคะก็จะเน้นในส่วนของเรื่องการเปลี่ยนแปลงของผิวนะคะก็คือผิวขาวแล้วก็จะลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำอะไรประมาณนี้ค่ะ
วัตถุดิบที่นำมาใส่มีอะไรบ้าง
ก็หลักๆก็จะเป็นพวกกูต้าค่ะคอลลาเจน shea butter นะคะแล้วก็ rose water ค่ะ
ค่ะ
มันจะผสมผสานกันทุกทุกทุกผลิตภัณฑ์เลยทุกตัวเลยนะคะที่ที่หลักๆก็คือเน้นเรื่องผิวขาวแล้วก็ ลดจุดด่างดำจะเป็นรอยสิวรอยแบบว่ารอยรอยแผลเป็นต่างๆคือ
อืม
ช่วยได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อย่างตัววิปครีมเนี่ยใช้ยังไงคะ
วิปครีมก็คือใช้ทากลางคืนก็คืออาบน้ำเสร็จนะคะแล้วก็ทาตอนตัวหมาดๆค่ะแล้วก็รอสักพักหนึ่งมันก็จะแห้งมันจะช่วยในส่วนของอ่าเรื่องให้ผิวเราชุ่มชื่นด้วยเพราะว่ายุคสมัยนี้เนี่ยบางคนบอกว่าเอ้ยอยากใช้ครีมทาผิวที่แบบว่าสามวันเจ็ดวันแล้วขาวอันนี้ไม่ใช่นะคะเราก็ต้องอ่ารอแล้วก็ใช้อย่างต่อเนื่องจะปลอดภัยมากตัวนี้นะคะ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม สามวัน เจ็ดวัน อันนั้นอาจจะมีสารปรอทเยอะอันตรายนะคะ
อันตราย ใช่ค่ะ
ยังไงช่วยดูดี
เราเราก็ค่อยๆขาวแต่ก็คือขาวแบบปลอดภัยค่ะ
ๆอืม เอ่อ ตัวกันแดดล่ะคะ
กันแดดมันจะมีทั้งกันแดดหน้านะคะแล้วก็กันแดดผิวนะคะตัวนี้ก็จะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะซึ่งจะ
อืม
ช่วยป้องกันแสงแดดแล้วก็เอาเวลาออกงานก็คือสามารถแบบว่าทาให้ผิวตัวเองดูมีออร่ามากยิ่งขึ้นค่ะตัวนี้ก็จะช่วยได้
อื ม ทีนี้อยากจะให้แนะนำเรื่องของการขายออนไลน์ทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จ
อืม คือหลักๆเราต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนค่ะซึ่งทางแบรนด์นะคะ Snowy Pink ก็คือทำมาประมาณหนึ่งปีค่ะหนึ่งปีเนี่ยก็คือสร้างรายได้ให้กับทางแบรนด์อยู่ที่ประมาณสิบล้านอืมนะคะแล้วก็เรื่องแบบคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลักๆสำคัญ
อืม ดังนั้นเรื่องของธุรกิจความสวยความงามยังสามารถขยายตัวได้
ใช่ค่ะ
นะคะ แม้ว่าหลายคนจะบอก เอ๊ะ เศรษฐกิจฝืดเคืองหรือเปล่า หรืออะไรหรือเปล่า แต่เรื่องของความสวยความงาม ผู้หญิงเราไม่หยุดสวยอยู่แล้วเนาะ
ไม่นะคะ ใช่แล้วค่ะยอมแบบว่าอ่าสวยก่อนค่อยกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
<chuckles>
<laughs> เป็นขนาดนี้เลย จริงๆ นี่คือเรื่องจริง
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็ตามที่ให้รายละเอียดไปกับทางรายการเลยอะค่ะ
ค่ะ นะคะก็ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ Facebook นะคะ
ก็ ค่ะ
ไอ จี Cherry Snowy Pink นะคะ ก็ไปตรวจสอบดูกันได้ว่า เอ๊ะ สินค้าก็มีอะไรบ้าง เขาขายแนวทางไหนอะไรยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ
รวมถึง ไลน์ ด้วยเช่นเดียวกัน สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะคะ ว่าขอคำปรึกษา
ใช่ค่ะ
สำหรับสาวเก่งคนนี้นะคะ
<chuckles>
ว่า เอ่อ จะขายของยังไง ทำธุรกิจทำอาชีพยังไงทุกอย่างเนี่ยสามารถปรึกษาได้
ใช่ค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
โอ้เก่งมากเลยขนาดนี้เลย
ค่ะ <chuckles>
ท้ายสุดอยากฝากเคล็ดลับความสวยความงามหน่อยใครอยากสวยแบบนี้ทำไงบ้างคะ
ก็ต้องใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็หากใครอยากที่จะมีความเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะพื้นเพสีผิวที่ดำหรือขาวนะคะ ก็สามารถใช้ Snowy Pink ได้เราเน้นในส่วนของการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะ หลักๆก็คือความปลอดภัย
วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคุณณัฐธิดาจันสุดนะคะเจ้าของแบรนด์ Snowy Pink ที่มาพูดคุยและให้ความรู้กันในรายการด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ